คู่ของทีมชาติอังกฤษพบกับทีมชาติลัตเวียครับความพร้อมครับจากทางทีมเจ้าบ้านครับวันนี้โทมัสทูเคิลนายใหญ่ชาวดอยช์ครับอาจจะไม่ได้ปรับทัพจากนัดล่าสุดนะครับหลักๆผู้ที่เจ็บเองก็มีอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและโคพาลเมอร์ครับ โดยอังกฤษครับวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ยืนพื้นครับผู้รักษาประตูจะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดครับมาดูในส่วนของความพร้อมของทีมเยือนในวันนี้กันบ้างครับทางทีมชาติลัตเวียนะครับเปาโลนิโกลาโตครับเทรนเนอร์เนี่ยสภาพทีมวันนี้จะขาดตัวของคริสเตอร์โทเบอร์นะครับที่เป็นกัปตันทีม ที่เหลือนั้นก็พร้อมลงเล่นนะครับโดยทางลัตเวียเองวันนี้จะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นริชาร์ดมาเตวิชและด้วยโจทย์ทางคณิตศาสตร์ครับที่ต้องบอกกันตามตรงด้วยเรื่องของศักดิ์และสีนะครับของทีมเจ้าถิ่นเนี่ยที่โอ้โหเหนือชั้นกว่าเยอะแยะเลยครับอย่างไรก็ตามครับพอผ่านเกมแรกมาเนี่ยคิดว่าทางกุนซือชาวเยอรมันเนี่ยน่าจะได้เห็นจุดที่ควรจะปรับแก้ไขพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มุมมองวันนี้เนี่ยผมขอชี้ชัดแบบไม่ตกขอบไปที่ทางทีมชาติอังกฤษครับความมั่นใจอยู่ที่ 5 ดาวไปเลยครับวันนี้เชียร์ทัพสิงโตคำรามครับคิดว่ามีถึง 3 เกิน 3 แน่ๆครับ